อีกหนึ่งคู่หวานของวงการที่แฟนๆต่างยกให้เป็นคู่รักสายบุญ เมื่อมีโอกาสก็จะเห็นควงกันชวนแฟนคลับทำบุญอยู่บ่อยๆ สำหรับคู่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และสาวเบลล่าราณี และแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์สวีทสักเท่าไหร่ แต่ล่าสุดแฟนๆยิ้มได้ เพราะทั้งคู่เพิ่งแท็กทีมนำเงินจากการขายโฟโต้บุ๊กไม่ใช่ไอแลนด์ทำแทนไม่ได้ ไปมอบให้กับมูลนิธิ ซี ยู Enterprise เพื่อสมทบทุนพัฒนาและผลิตวัคซีนจุฬาใบยา ในโครงการวัคซีนเพื่อคนไทยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ เป็นจำนวนเงินกว่า สี่แสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท สิบสี่ สตางค์ ซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นรูปคู่ในรอบหลายเดือนที่ปล่อยออกมาให้แฟนคลับของทั้งคู่ได้ทั้งความฟินและได้ทำบุญร่วมกันอีกด้วยนะคะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ยอดบริจาคก็ปิดเรียบร้อยแล้วสำหรับนะครับ ร่วมทำบุญกับโฟโต้บุ๊กไม่ใช่ไอซ์แลนด์ทำแทนไม่ได้นะครับ
ค่ะก็ยอดตามที่เห็นเลยนะคะ เราก็บริจาคไปทางมูลนิธิแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสมทบทุนกันค่ะ ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ รายได้ทั้งหมดมอบให้กับมูลนิธิ ซี ยู Enterprise ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ